เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน จากวัดใหม่เจริญพร ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว ตามปกติ เมื่อวานนี้ช่วงเช้าๆรู้สึกร้อนอบอ้าว แล้วต่อมาก็ทราบข่าวว่าคุณวิภาจะมานะ <laughs> ก็ระวังเนื้อระวังอาคารสถานที่ระวังเนื้อระวังตัวอาคารสถานที่ให้ดี ตามตรงไหนที่เคยท่วม ก็ขยับขยาย 3-4 วันนะ ถ้ามาแต่น้ำนี่ไม่พอไม่เท่าไรหรอก กลัวจะเอาลมมาด้วย <laughs> คุณวิภานะ มาแน่ ยังไงก็ต้องมา ตอนนี้จ่อเข้าแถวแถวอ่าวตังเกียแบบแถวเวียดนามแล้ว เริ่มกระทบกับประเทศไทยตั้งแต่วันนี้แหละนะ ทั่วทุกภาค ก็มาแต่น้ำก็แล้วกัน ลมเอาฝากไว้แถวแถวโน้น <laughs> ไม่ต้องเอามา เมื่อวานนี้เราทิ้งไว้ตรงที่ว่าเหล่าบรรดาครูทั้ง6สำนัก เมื่อทราบข่าวว่าท่านเศรษฐีเนี่ย เอาไม้บาทแก่นจันทร์เนี่ยไปแขวนไปตั้งไว้ไปแขวนไว้บนเสาไม้ไผ่สูง6 เมตร ก็ทำกุลีกุจอแก่งแย่งชิงดีกันแหละนะกว่าข้านี่มีฤทธิ์อวดเลยนะ อวดข้าจะมีฤทธิ์ แต่ก็นัดแนะกันไว้ ให้ลูกศิษย์ไปหาก่อนเลยท่านเศรษฐีบาทเนี่ยควรแก่อาจารย์ของเรา ท่านเศรษฐีก็บอกว่าโอ้ไม่ได้แล้วรับประกาศไปแล้วใครมีฤทธิ์ก็ไปใครเป็นพระอรหันต์ก็มาเหาะเอาบาตรไป จึงจะให้มอบให้เป็นศิษย์เลย ลูกศิษย์ก็ไปบอกกับเจ้าสำนักเจ้าสำนักก็มาเอง ก็บอกว่า เดี๋ยวเราจะเหาะขึ้นไป เอาเองเงี้ยลูกศิษย์ก็บอกโอ้ยอย่าเลยท่าน อย่าเลยท่าน ไอ้ฤทธิ์การเหาะเนี่ยเป็นของปกปิด เดี๋ยวเอามาเปิดเผยก็แค่บาทแค่นี้เลย <laughs> ไอ้บาทแค่นี้ไม่ต้องเอามาเปิดเผยให้เขาเห็นว่าเรานี่เหาะได้ คุย อันนี้ข่าวก็แพร่กระจายไปมาอีกห้าสำนักเป็น6สำนักเลย แต่ก็นัดแนะกันมาตั้งแต่สำนักแล้วนี่ ถ้าเราทำท่ายกแขนยกขาจะขึ้นไปเหาะเอาไปนี่ พวกเจ้าจงห้ามไว้เลยนะว่า ห้ามเราไว้เลย6สำนักมาก็เตรียมทำท่าจะเหาะ ลูกศิษย์ก็โอ้ยโอ้ยอย่าจ้าอย่าอาจารย์อย่าอาจารย์โอ้ยบาทแค่นี้ไม่ต้องถึงมืออาจารย์หรอก <laughs> ไม่ต้องถึงมืออาจารย์หรอก เราต้องเอา <laughs> เดี๋ยวเราจะเหาะโอ้อย่าเลยอาจารย์อย่าอย่าอย่าไม่ต้องถึงมืออาจารย์ เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาจนครบ6วันแล้วเข้าวันที่7ก็ไม่มีใคร ขึ้น เหาะขึ้นไปเอาบาตรได้ ขณะนั้นพระโมคคัลลานะกับพระปิณโฑลทวาชะนี่แหมชื่อยาว <laughs> ก็มาบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ก็กำลังจะห่มผ้าอยู่บนแผ่นศิลาหินใหญ่ ก็ได้ยินเสียงชาวบ้านเขาแซ่ซ้องพูดคุยกันว่าโอ้6 วันแล้วไม่มีใครมาเอา บาตร ที่ท่านเศรษฐีเอาแขวนไว้ บนปลายไม้ไผ่ได้ แสดงว่า พระอรหันต์ไม่มีจริง แต่ธรรมดานี่ พระพุทธองค์เสด็จไปณที่ใดที่ใดก็มีครั้งเดียวนะที่เห็นว่าเดินไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นอกนั้นก็ใช้เหาะไปกับพร้อมทั้งบริวารขีณาสพ นับหมื่นสองหมื่นองค์นี่ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่เห็นหรือไง หรือเป็นด้วยอานุภาพไม่ให้ชาวบ้านเขาเห็น อาจจะเป็นได้ อาจจะเป็นด้วยอานุภาพนะมันเป็นอจินไตยอะนะ เราก็ นึกตามเนื้อหาที่ว่าเราก็สามารถสงสัยได้เอ๊ะ พระพุทธองค์ก็ทรงเหาะไปกบิลพัสบ้างไป ราชคฤห์บ้างไปเวสาลีบ้างแต่ทำไมผู้คนประชาชนมองไม่เห็น อาจจะเป็นด้วย พุทธานุภาพอานุภาพของพระพุทธองค์ที่ทรงไม่ให้คนอื่นเขาเห็นได้ อาจจะเป็นเช่นนั้น พระโมคคัลลานะก็บอกกับ พระปิณโฑลทวาชะเนี่ย บอกว่านี่อาวุโส ท่านจงไปเหาะไปเอา บาตรไม้นั่นเถิดเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาเซ็งแซ่ พูดคุยกันว่าไม่มีพระอรหันต์จริง เปรียบประดุจจะหนึ่งว่า ดูถูกดูหมิ่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์พระชินสีของเรา ว่าไม่มีฤทธิ์ไม่เป็นพระอรหันต์ พระปิณโฑลทวาชะก็ กล่าวแบบถ่อมตนน่ะนะ โอ้ ข้าแต่พันเต พระโมคคัลลานะน่ะ ก็มีฤทธิ์มาก จนได้รับเป็นเอตทัคคะเบื้องขวา พระพันเตจงไปเอาบาตรเองเถิด อย่าเลยอาวุโส ท่านจะจงไปเอาเถอะนะก็เกี่ยงงอนกันไปเกี่ยงงอนกันมาก็ในที่สุด ก็พระปิณโฑลทวาชะก็ ทำการเหาะไปโดย หินแผ่นศิลานั้นติดเท้าไปด้วย <laughs> แผ่นหินศิลานั้นติดเท้าไปด้วยแล้วก็ไม่ใช่เหาะไปธรรมดาเหาะเวียนรอบราชคฤห์เลยโอ้โหผู้คนมองเห็นนะอ้าวอันนี้ทำไมมองเห็น <laughs> คงไม่ใช่ เป็นเพราะพุทธานุภาพตอนที่พระพุทธองค์พาเหาะ อันนี้ปิณโฑละ แสดงเหาะเองก็เพื่อต้องการให้คนเขาเห็นนั่นแหละ ว่ามีพระอรหันต์จริง ก็เลยไม่ได้กำบังด้วย อานุภาพของฤทธิ์ ผู้คนเห็นก็โอ้โหยกไม้ยกมือบังมีตะกรงตะแกรงก็บังกลัวแผ่นศิลาใหญ่จะหล่นมาทับ <laughs> วิ่งแล่แห่กระเชิงหาที่หลบซ่อนกันยกใหญ่ <laughs> แล้ว เวียนครบ แล้วเสร็จแล้วก็ไปหยุดอยู่ตรงระหว่างบ้านท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็ก้มกราบจนหน้าอกถึงพื้นเลยนะบอกโอ้ยท่าน ปิณโฑลทวาชะ จงเอา แผ่นศิลานั้น ไปทิ้งไปเสียเถอะอย่าให้มันทำลายบ้านหรือว่าทำลายตัวเรานี่ให้ชิบหายซะตอนนี้ <laughs> พระปิณโฑละก็ ใช้เท้าคีบ เหวี่ยงก้อนแผ่นศิลานั้นตกไปอยู่ที่ดังเดิมนะที่เดิมที่ติดมา <laughs> โอ้ แล้วก็ ตอนนี้ก็ท่านเศรษฐีก็ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าลงมาเถิดลงมาเถิด เสร็จแล้วก็ จัดตั้งเสนาสนะให้พระปิณโฑละนะได้นั่งได้ประทับได้นั่งอยู่ ที่อาสนะนั้นแล้วก็ให้บริวารเอา บาตรลงมาจากปลายไม้ไผ่ เอาลงมาจากปลายไม้ไผ่แล้วก็ใส่ อาหารอันเลิศรส อย่างดีมีกลิ่นหอมใส่ให้เต็มบาตรแล้วก็ไปถวาย เอาไปถวายให้กับพระปิณโฑลทวาชะ นะ พระปิณโฑลทวาชะก็รับแล้วก็พร้อมถวายให้เลยนะไม้แก่นจันทร์บาตรไม้แก่นจันทร์นี่ถวายให้เลยเป็นสิทธิ์ของท่านเลย คราวนี้ มันก็เกิดเหตุ <laughs> มันก็เกิดเหตุไอ้ชาวบ้านชาวเมืองที่ ไม่ทันได้มองขึ้นไปดูบนฟ้าไม่เห็นว่า ไม่ได้เห็น พระปิณโฑลทวาชะเหาะ ก็ตามกันไป ยังประตูวิหารหน้าวิหารของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสียงนี่เซ็งแซ่อึงอื้อกันบอกว่า ท่านปิณโฑลทวาชะแสดงฤทธิ์ให้แก่เราได้เห็นบ้างเถิดเรายังไม่เห็นเรายังไม่ได้เห็นเลย พระปิณโฑละก็ แสดงฤทธิ์อีกต่างๆหลายอย่าง แล้วก็ลงมา เสียงนั้นก็เข้าไปถึงพระกันของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามพระอานนท์ว่า มีเหตุอันใดหรืออานนท์ อานนท์ก็กราบทูลให้ฟัง โอ้พระพุทธองค์ก็เลย ตรัสเรียกเข้ามาว่า จึง ให้แล้วก็ให้หาพระปิณโฑลทวาชะเข้าเฝ้า แล้วก็ตรัสห้ามบอกว่า ให้ทำลาย บาตร จุลแก่นจันทน์นั้นให้แตกเป็นเสียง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  แล้วก็แจกจ่ายให้กับพระภิกษุทั้งหมดแล้วก็บดให้เป็นผงเอาไว้สำหรับเป็นยาหยอดตา <laughs> ไม้แก่นจันทน์นี้สำหรับใช้หยอดตาได้ เวลาตาเจ็บตาอักเสบน่าจะใช้ได้แต่บ้านเรามีหรือเปล่าไม้แก่นจันทน์เนี่ย ขนาดต้นกฤษณาที่เขาว่าเป็นไม้ที่ว่ามีกลิ่นหอมนี่ อาตมาก็ยังไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยได้เข้าไปในป่าลึกๆใหญ่ๆกับเขาสักทีแต่พวกนายพรานคงจะเคยเห็น นายพรานป่าสมัยก่อนคงจะเคยเห็น แล้วก็ตรัสสั่งห้ามตรัสสั่ง ทรงบัญญัติสิกขาบทว่ามิให้สาวกกระทำปาฏิหาริย์สืบไป ห้าม แล้วก็ตั้งสิกขาบทว่า ไม่ให้พระภิกษุ สงฆ์เนี่ย ทรงแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ต่อไป ออกวันนี้ก็ 12 นาทีเข้าไปแล้วก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร